สวัสดีครับ พบกับช่องTHA Internews นะครับ วันที่ 24 กันยายน 2566 มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ เมื่อทางด้านอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก ประธานาธิบดีของเบลารุสนั้นได้มีการพูดคุยระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 โดยทางด้านลูคาเชนโกได้หยิบยกข้อพิพาทเรื่องธัญพืชที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างโปแลนด์กับยูเครนเป็นตัวอย่างของนโยบายใหม่ดังกล่าวโดยอ้างว่าโปแลนด์ที่เคยเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่แข็งแรงที่สุดของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้เวลานี้กลับมาวิพากษ์วิจารณ์ยูเครนพันธมิตรของพวกเขาอย่างรุนแรง ท่าทีที่เปลี่ยนไปครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่โปแลนด์ฮังการีและก็สโลวาเกียแบนห้ามนำเข้าธัญพืชของยูเครนแม้ว่าเดือนพฤษภาคมสหภาพยุโรปหรือว่า EU นั้นเข้าแทรกแซงด้วยการห้ามไม่ให้รัฐสมาชิกแต่ละประเทศสั่งแบนธัญพืชยูเครนเพียงฝ่ายเดียวก็ตาม ยูเครนนั้นเคยเป็นหนึ่งในชาติผู้ส่งออกธัญพืชรายใหญ่ที่สุดของโลกก่อนที่จะถูกรัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ซึ่งทำให้ศักยภาพในการส่งออกธัญพืชของยูเครนไปสู่ตลาดโลกนั้นลดลงอย่างมากเกษตรกรชาวยูเครนต้องพึ่งพาการส่งออกผ่านทางประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากท่าเรือในทะเลดำซึ่งเคยเป็นเส้นทางการส่งออกหลักของพวกเขานั้นถูกกองทัพรัสเซียปิดล้อมนานกว่า 18 เดือนแล้วอย่างไรก็ตามการไหลเข้าของธัญพืชและน้ำมันเมล็ดพืชจากยูเครนซึ่งมีราคาถูกกว่าส่งผลให้ราคาในท้องตลาดตกต่ำและกระทบต่อรายได้ของเกษตรกรในท้องถิ่นด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลในยุโรปตะวันออกหลายประเทศจึงได้กำหนดมาตรการแบนธัญพืชและผลผลิตทางการเกษตรที่นำเข้าจากยูเครนเพื่อปกป้องเกษตรกรของตัวเอง เดือนพฤษภาคมสหภาพยุโรปตัดสินใจเข้าแทรกแซงด้วยการห้ามไม่ให้รัฐสมาชิกแต่ละประเทศสั่งแบนธัญพืชยูเครนเพียงฝ่ายเดียวโดยสหภาพยุโรปอนุญาตให้ 5 สมาชิกในยุโรปตะวันออกได้แก่บัลแกเรีย ฮังการี โปแลนด์ โรมาเนีย และสโลวาเกียสามารถห้ามจำหน่ายข้าวสาลี ข้าวโพด และเมล็ดทานตะวันที่นำเข้าจากยูเครนได้ แต่ทว่ายังอนุญาตให้ธัญพืชจากยูเครนถูกขนส่งผ่านดินแดนทั้ง 5 ประเทศได้เพื่อส่งต่อไปจำหน่ายในประเทศอื่นๆ อย่างไรก็ตามครับเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2566 โปแลนด์ สโลวาเกีย และฮังการีประกาศมาตรการจำกัดการนำเข้าธัญพืชจากยูเครนหลังคณะกรรมาธิการยุโรปไม่ขยายคำสั่งห้ามนำเข้าธัญพืชยูเครนสู่ 5 ชาติในยุโรปตะวันออกที่มีพรมแดนติดกับยูเครนก็ตาม ในส่วนของยูเครนตอบโต้ด้วยการเคลื่อนไหวการยื่นคำร้องโต้แย้งไปยังองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO ซึ่งสิ่งนี้เองก็เลยทำให้ทางด้านในส่วนของโปแลนด์นั้นได้มีการเรียกทูตของทางด้านยูเครนเข้าพบและก็มีการประท้วงเรื่องนี้กันไปรวมถึงทางด้านเซเลนสกี้นั้นได้มีการไปพูดบนเวทีการประชุมสหประชาชาติจนทำให้โปแลนด์นั้นไม่พอใจ ทางด้านอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกก็บอกนะครับว่าคุณคิดหรือว่าวันนี้ที่โปแลนด์กำลังถาโถมแรงกดดันใส่ยูเครนเป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่มีเหตุผลไม่ใช่เลยพวกเขาได้รับไฟเขียวให้เดินหน้าจากต่างแดนพวกเขาพูดว่าเราจำเป็นต้องเทเซเลนสกี้เราเหนื่อยหน่ายกับยูเครนแล้ว ลูคาเชนโกเน้นว่าศึกการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่ใกล้เข้ามานั้นบ่งชี้ว่าเมื่อถึงตอนนี้จะไม่มีใครสนใจและแคร์เซเลนสกี้อีกต่อไปคำกล่าวของทางด้านอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นเพิ่งแถลงว่าสหรัฐยังจะยึดมั่นในการที่จะช่วยเหลือยูเครนต่อไป ขณะเดียวกันเซเลนสกี้นั้นได้เดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งที่2นับตั้งแต่เกิดสงครามยืนกรานที่จะเดินหน้าสู้รบกับรัสเซียต่อไปและจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาการช่วยเหลือทั้งด้านการทหารและเศรษฐกิจเนี่ยครับจากทางด้านตะวันตกเช่นเดียวกัน จอร์จฮาวีวุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกันจากมิสซูรีเน้นย้ำนะครับว่าสหรัฐควรหยุดในการที่จะส่งเงินให้กับยูเครนแบบไม่มีที่สิ้นสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องด้วยยูเครนนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าใดๆซึ่งดูเหมือนว่าวุฒิสมาชิกรายนี้จะพาดพิงถึงปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาที่ยูเครนนั้นคุยโวเอาไว้แต่ว่าผลกลับล้มเหลว ทางด้านในส่วนของจอร์จฮาวีเน้นว่าสหรัฐไม่ควรใช้จ่ายเงินไปกับยูเครนอีกต่อไปแล้วและควรหันมาทำการตรวจสอบเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐที่เคยให้ยูเครนไปก่อนหน้านี้พร้อมชี้แนะว่าเยอรมนีและพันธมิตรยุโรปอื่นๆควรก้าวเข้ามาเป็นผู้รับผิดชอบในการมอบการช่วยเหลือให้กับยูเครนต่อไปนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเหมือนว่าตอนนี้ตะวันตกนั้นกำลังเริ่มถอยออกห่างจากยูเครนมากยิ่งขึ้นครับ